ทรงเป็นประธานและทอดพระเนตรการแสดงละครเวทีสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคัลรอบการกุศล โดยรายได้ในรอบนี้จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อไปสำหรับละครเวทีสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคัลนี้ได้นำบทประพันธ์เรื่องสี่แผ่นดินของพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่มีเนื้อหาที่แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนผันตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลบอกเล่าผ่านตัวละครของแม่พลอยที่มีชีวิตผ่านความเปลี่ยนแปลงทั้งดีและร้ายและเกิดขึ้นในประเทศมาดัดแปลงให้เป็นการแสดงในรูปแบบของละครเวทีมิวสิคัลเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสรับรู้ถึงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยรวมทั้งได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันที่ช่วยธำรงไว้ซึ่งความเจริญและความร่มเย็นของประเทศชาติสืบมาจนถึงทุกวันนี้